แคมเปญ ทรูชวนชิม ทรูทั่วไทยอร่อยทั่วทิศในครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นแคมเปญที่ความร่วมมือระหว่าง True กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคือในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ Ignite Tourism Thailand เนี่ยเราต้องการกระจายตัวการเดินทางของนักท่องเที่ยวจากเมืองหลักไปยังเมืองน่าเที่ยวนะคะเมืองน่าเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วมี เอกลักษณ์มีความน่าสนใจมากมายนะคะอยากให้นักท่องเที่ยวออกไปเพื่อกระจายเศรษฐกิจในการเดินทางด้วยนะคะทีนี้ในส่วนที่เป็นเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้า must do in Thailand ห้า must do ใน in Thailand เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น must taste must taste ก็คืออาหารไทยนะคะอาหารไทยในแต่ละภาคที่มีความแตกต่างกันอาหารไทยในเมืองหลักแล้วก็เมืองน่าเที่ยวนะคะอาหารตามฤดูกาลนะคะอาหารที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเนี่ยเป็นตัวหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มในแต่ละที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นตัวที่ดึงการ เดินทางของนักท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยจะขับเคลื่อนไปได้ก็เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางไปนะคะดังนั้นเนี่ยโครงการความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยระหว่างทททกับทรูเนี่ยก็คาดว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางไปในเมืองน่าเที่ยวแล้วก็ไปใช้จ่ายเงินโดยใช้อาหารเป็นตัวหลักได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะก็เราทางบริษัท True Corporation นะคะก็จะขอเป็นตัวแทนนะคะที่จะมาชวน ลูกค้าของเราที่มีทั้ง ห้าสิบเอ็ด ล้านหมายนะเลขหมายนะคะที่จะออกไปเที่ยวในประเทศไทยกันนะคะโดยอย่างที่ท่านผอ.ได้เรียนนะคะว่าเราจะใช้ในเรื่องของอาหารมาเป็นตัว เป็นตัวเปิดประสบการณ์ให้กับลูกค้านะคะที่จะได้ออกไปนอกจากที่จะไปท่องเที่ยวในจังหวัดทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองน่าเที่ยวที่ยังมี hidden gems นะคะหรือ unseen ต่างๆที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะได้ไปดูกันแล้วก็ได้ไปชิมอาหารในร้านอร่อยๆซึ่งเราก็จะได้คัดเลือกทั้งจากทีมภูมิภาคแล้วก็จากทางทททเนี่ยช่วยกันคัดเลือกนะคะได้มา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ร้านอาหารนะคะที่จะมาได้รับโลโก้ไปรษณียบัตรที่เป็นทรูชวนชิมนะคะก็ประสบการณ์ดีๆในการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะบวกกับทั้งโครงข่ายที่ดีของ True เราก็จะขอมอบในเรื่องของสิทธิพิเศษอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้แชร์ประสบการณ์ดีๆของทุกคนนะคะจากการท่องเที่ยวแล้วก็ไปรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆอย่างมีความสุขให้กับทุกๆคนค่ะ ค่ะเงื่อนไขก็คือไปที่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือที่ร้านอาหารที่มีป้ายทรูชวนชิมนะคะก็ ในหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะสามารถรับสิทธิ์เพื่อที่จะอย่างที่บอกว่าไปแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกคนที่รักได้นะคะก็คือเป็นหนึ่งคนต่อสิทธิ์ต่อเดือนนะคะแล้วก็รับสิทธิ์ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ในอนาคตนะคะก็อย่างที่บอกว่าเรามีในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกร้านอาหารอย่างค่อนข้างเข้มงวดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีร้านผู้ประกอบการบางร้านที่ยังไม่เข้าเกณฑ์ในครั้งนี้ซึ่งทาง True เองเนี่ยค่ะก็จะมีการขยาย ต่อเนื่องไปเพื่อที่จะให้ cover ร้านค้ามากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้กับถึงผู้ประกอบการที่เป็นชุมชนอย่างแท้จริงก็ขอให้ติดตามกันค่ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ทาง True แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ทางภูมิภาคแล้วก็จะประสานกับทางทททเนี่ยค่ะ คัดเลือกว่าเขาสามารถเข้าเกณฑ์ได้หรือเปล่าค่ะ
จริงๆทททคาดหวังเรื่องของอยากจะ turn ลูกค้า True มาเป็นนักท่องเที่ยวนะคะลูกค้า True เนี่ยเราก็ True กับ ดี แท็ก ซึ่งมีเครือข่ายค่อนข้างมากแล้วก็มีฐานลูกค้าค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะอยากจะชวนออกมาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เดินทางทั่วประเทศไทยเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกไปเดินทางแล้วเนี่ยก็จะสามารถแชร์ไปชิมเองเราก็แชร์ภาพเหล่านี้ออกไปภายใต้สัญญาณเครือข่ายที่ดีเนี่ยนะคะก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยได้เห็นเราก็ได้โฆษณาคือจากภายในประเทศเราก็อาจจะขยายนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเห็นในโซเชียลต่างๆเนี่ยนะคะก็เลยคาดหวังว่านอกจากจะมีเรื่องของการใช้จ่ายในพื้นที่ที่เป็น เมืองรองเมืองน่าเที่ยวเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะได้ image ได้ภาพในการประชาสัมพันธ์ผ่านเครือข่ายเหล่านี้ด้วยค่ะ
ทาง True เองก็คาดหวังให้ทุกคนมีความสุขนะคะเริ่มตั้งแต่ลูกค้าเลยค่ะว่าสามารถไปท่องเที่ยวได้มีประสบการณ์ที่ดีรวมถึงไปทานอาหารที่ดีนะคะแล้วก็ได้สามารถแชร์ ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ให้กับทุกคนที่รักได้นะคะทางทททเองเมื่อบรรลุจุดมุ่งหมายนะคะในเรื่องของการเชิญชวนคนให้ออกมาท่องเที่ยวแล้วก็ได้ใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะก็จะทำให้เกิดความผูกพันกับทาง True มากขึ้นอันนี้ก็เป็นความคาดหมายค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะ ออกเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศกันนะคะในตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังจะ จากฝนปลายฝนไปต้นหนาวเนี่ยนะคะออกเดินทางในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยมีความสวยงามแล้วก็เมื่อได้ออกไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะคะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยแชร์ภาพเหล่านี้ออกไปนะคะเพื่อที่จะได้ให้คนอื่นๆที่ไม่ได้ไปได้เห็นแล้วก็ได้ออกเดินทางไปการเดินทางในช่วงนี้เนี่ยจะทำให้ เศรษฐกิจนะคะกระจายตัวเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในประเทศก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยประเทศได้อีกทางหนึ่งค่ะ